สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย คิดถึงโรงเรียนหรือยังคะ คิดถึงคุณครูกันบ้างหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ ดอกไม้สัญลักษณ์ในวันชาตินั่นเองค่ะ เอ๊ะ ดอกอะไรนะ เด็กๆรู้กันไหมเอ่ย นะ นั่นก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลย สีแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ที่บ้านใครคะปลูกดอกพุทธรักษา หรือใครเอ่ยที่เคยได้เห็นดอกพุทธรักษา ยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากๆเลย สัญลักษณ์นะคะ ในวันชาตินั่นก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ วันชาติหรือวันพ่อนะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 5 ในเดือนธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้จักดอกพุทธรักษากันเลยนะคะ ดอกไม้ประจำวันชาติก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ พุทธรักษามาจากคำว่าพุทธบวกกับรักษา หมายความว่า พระพุทธเจ้าทรงปกครองให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็นนั่นเองค่ะ ดอกพุทธรักษามีสีอะไรคะ เด็กๆดูสิคะ สีเหลืองใช่แล้ว ดอกพุทธรักษา สีเหลืองมาจากสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพหรือวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนรู้สัญลักษณ์ในวันชาติ วันนี้เด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ดอกไม้ประจำวันชาติคือดอกอะไรคะ ดอกพุทธรักษานั่นเอง แล้วสีประจำวันชาติล่ะคะเด็กๆ สีอะไรเอ่ย สีเหลืองนั่นเอง อย่าลืมนะคะ วันชาติหรือวันพ่อ จะเป็นวันเดียวกัน นั่นก็คือวันที่ 5 ในเดือนธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ เมื่อเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆ ก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ นอกจากอากาศจะเย็นลงแล้ว ก็ยังมีโรคอะไรคะ โรคโควิด-19 นั่นเอง เมื่อออกจากบ้านทุกครั้ง ก็อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งเลย เมื่อต้องหยิบจับสิ่งของเข้าปาก ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยเช่นกันค่ะเด็กๆ แล้วพบกับครูแหวนได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ